ครับตอนนี้ก็ต่อคิวด้วยพิกุลทองดั้มซิ่งนะครับ เมื่อเช้าก็ไหว้แม่ย่านางมานะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งจะมาเที่ยวแรกนะครับ ช่วงเที่ยงเพราะว่าแมคโครกำลังซ่อมนะครับ โซ่หลุดนะครับ เพิ่งจะทำการซ่อมเสร็จมานะครับ เป็นเที่ยวแรกของวันนี้นะครับ อยู่ที่บ้านรุนอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ครับ วันนี้ทีมงานชัยรุ่งเรืองมา4 คันครับ เพื่อมาเก็บงานอยู่ประมาณ60กว่าเที่ยวนะครับ พรุ่งนี้ก็จะลงงานที่บ้านปราสาทนะครับ ประมาณ300เที่ยวนะครับ อยู่ที่บ้านปราสาทแมคโครฮิตาชิ120ของทีมงานชัยรุ่งเรืองครับ ตอนนี้งานก็เหลือน้อยแล้วครับ เพราะว่าปีนี้งานไม่ค่อยเยอะนะครับ งานน้อย แล้วก็พอได้ทำไปเรื่อยๆ ดีกว่าจอดนะครับ ช่วงฤดูฝนก็ฤดูทำนาก็พิกุลทองดั้มซิ่งก็หยุดไปขับรถไถทำนาต่อนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับพอมีงานวิ่งอยู่บ้างครับ วิ่งเที่ยวละ270นะครับ เกรดพร้อม ครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ติดตามคลิปต่อไปของพิกุลทองดั้มซิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ